สวัสดีครับทุกท่านคลิปนี้นะครับก็จะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับแผนที่เราจะขยายธุรกิจต่อไปหลังจากโควิดนะเนื่องจากตอนนี้โควิดที่จีนก็ปกติแล้วนะครับที่จีนนี่เขาใช้ชีวิตเป็นปกติละเหมือนเป็นการรีสตาร์ทกลับมาทํางานทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแล้วนะครับเพียงแค่ต่างประเทศก็ มีปัญหากันอยู่นะครับเรื่องไวรัสเรื่องโรคระบาดน,นะก็ทางไทยเราเองก็เริ่มมีการขยับขยายหรือลาวเองก็มีการขยับขยายที่จะรับนัลกลงทุนต่างชาติเข้ามาแล้วเนะี่ยก็จะเดือนนี้ก็น่าจะมีการขยับขยายขึ้นละควนี้เรามาดูนิดนึงว่าจากสิ่งที่เรามีนะแล้วก็พันธมิตรที่เรามีเนี่ยเราจะขยายธุรกิจต่อยอดยังไงได้บ้างนะครับเ,เริ่มจากเบส ที่อูฮันนะฮะกลุ่มบร,ริษัทฉางเจียงนี้เขาก็ทำหลักๆก,ก็เป็นอินฟาสักเจอร์นะครับงานโครงสร้างพื้นฐานถนนน้ำไฟก็จะมีกลุ่มบร,ริษัทย่อยอีกเยอะแยะมากมายเลยนะเอาที่เกี่ยวข้องกับเราดีกว่าก็คือ,อกลุ่มพลังงานแล้วก็โรงไฟฟ้านะครับนี่คือเซกชั่นที่1นึ่งเซกชั่นต่อไปที่เราจะขายายก็คือรีเอ t เ t มครับ ่ที่เป็น real estate เกี่ยวกับอสังหานะครับที่เราจะขยายแล้วก็ information technology ก็เกี่ยวกับ IT เทคโนโลยีออนไลน์แพลตฟอร์มแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะเราก็ค่อยๆขยายไปทีละเซกชันนะครับผมมองว่าเราเริ่มขยายที่ real estate โปรเจกต์ที่เป็น real estate สังหาริมทรัพย์ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ใน CLMB ขยายทำยังไงได้บ้างนะครับเริ่มจากการออกแบบวางแผนนะพัฒนาโครงการนะครับออกแบบวางแผนพัฒนาโครงการจากนั้นก็บริหารโครงการควบคุมงานโครงการ,รการ่อสร้างติดตั้งนะครับเราทำในลักษณะ EPCF นะครับ คืนคีย์ทำทั้งระบบให้ครับทั้งแหล่งเงินทุนทั้งการออกแบบทั้งการดีไซน์นะก็อลองไปศึกษาคำว่า EPCF ดูนะครับผมได้แชร์ข้อมูลเกี่ยวกับ EPCF ให้ฟังแล้วนะนะนี่คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองส่วนที่สองก็คงเป็นการขยายกลุ่มนักลงทุนนะครับปักกิ่งซยงไฮนะครับ ปาก,ก่งเสี้ยงให้ฮ่องกลงนะครับเราก็จะขยายต่อยอดสิงคโปร์นะฮะกลุ่มโซนนี้เพื่อมาลงทุนในอาเซียนนะครับเพื่อมาลงทุนในอาเซียนนี่คือสิ่งที่เราจะทำแล้วก็ขยายไปในช่วงหลังโควิดนี้นะครับก็เดี๋ยวถ้าใครมีงานที่น่าสนใจนะครับก็ลอง สงเข้ามาดูนะก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันดูว่าสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับค่อยมาอ่านอะไรกันสเต็ปบายสเต็ปนะครับ,รบก็มีหลายบริษัทในจีนที่เรากำลังติดต่ออยู่นะครับซึ่งกลุ่มบริษัทเหล่านี้ก็เป็นกลุ่มบริษัท อินเวสเมนต์นะเป็นบริษัทเรื่องการลงทุนโดยเฉพาะนะครับเราก็กำลังให้ทีมงานจีนติดต่ออยู่นะครับแล้วก็ช่วงปลายปีประมาณเดือนธันวานะครับก็จะมีงานแฟร์เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะฮะนะจะมีงานแฟร์เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนที่เซี่ยงไฮ้นะครับ เราก็วางแผนว่าจะไปประมาณช่วงปลายปีนะครับประมาณช่วงธันวาก็รอดูว่ามันจะเดินทางได้หรือเปล่าเพราะว่าจากที่คุยกับทีมงานเขาก็บอกว่าช่วงธันวาไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็เดี๋ยวเราก็มารอดูกันว่าถ้าธันวาเดินทางได้นะครับก็จะ พากลุ่มอสังหาเราไปนะก็เป็นการขยายคอนเนคชันต่อยอดธุรกิจนะครับที่เซี่ยงไฮ้นะะก็เป็นการลงทุนหาพันเนอร์หาพันธมิตรนะครับโอเคนะครับ okay.